ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงแก่เธอทั้งหลาย ถึงความแตกต่างระหว่างปุถุชนผู้มิได้สดับ กับอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว จงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงด้วยเถิด ข้าพระองค์ทั้งหลายจักพึงฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้มิได้สดับ เมื่อถูกเวทนาอันเป็นทุกข์แทง ย่อมเศร้าโศก ร่ำไห้ ทุรนทุราย ตีอกคร่ำครวญ ถึงความเป็นบ้าเป็นหลัง เขาย่อมเสวยเวทนาถึงสองอย่าง คือ เวทนาอันเป็นทุกข์ทางกายอย่างหนึ่ง เวทนาอันเป็นทุกข์ทางใจอีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนบุรุษผู้ถูกยิงด้วยลูกศรดอกหนึ่งแล้ว ถูกยิงซ้ำด้วยลูกศรอีกดอกหนึ่ง ย่อมถูกเวทนาสองอย่างกระทบฉันใด ปุถุชนก็ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค ปุถุชนจึงไม่ใช่เพียงทุกข์กายเท่านั้น แต่ยังทุกข์ใจซ้ำเติมอีกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อถูกเวทนาอันเป็นทุกข์แทง ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ร่ำไห้ ไม่ทุรนทุราย ไม่ตีอกคร่ำครวญ ไม่ถึงความเป็นบ้าเป็นหลัง เขาย่อมเสวยเวทนาเพียงอย่างเดียว คือเวทนาทางกาย ดุจบุรุษผู้ถูกยิงด้วยลูกศรดอกเดียว ไม่ถูกยิงด้วยดอกที่สอง ดังนี้แหล อริยสาวกย่อมรู้เท่าทันเวทนา ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค เหตุเพราะอริยสาวกไม่ปรุงแต่งจิต จึงไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สองใช่หรือไม่ ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย เพราะอริยสาวก ย่อมเห็นด้วยปัญญาว่า เวทนาเป็นของไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นแล้วดับไป เขาย่อมไม่ยึดถือ ไม่เพลิดเพลิน ไม่ปรารถนาเวทนาใดๆ จึงไม่ถูกตัณหาและอวิชชายิงซ้ำเป็นลูกศรดอกที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค ข้อนี้น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ผู้ใดรู้ตามความเป็นจริง ย่อมตัดเวทนาได้เพียงครึ่งเดียว แต่ผู้ใดหลงมัวเมา ย่อมทวีเวทนาเป็นสองเท่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้แล เราจึงสอนให้เธอทั้งหลายเจริญสติในเวทนา เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้น ก็รู้ชัดว่าสุขเวทนา เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้น ก็รู้ชัดว่าทุกขเวทนา เมื่ออทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้น ก็รู้ชัดว่าอทุกขมสุขเวทนา การรู้ชัดดังนี้ทำให้จิตเป็นกลาง ไม่หวั่นไหว ไม่ยึดถือ เธอทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง จักเสวยเวทนาเพียงอย่างเดียว ไม่ยืดเยื้อทุกข์ต่อไป ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค เป็นที่น่าปลื้มใจอย่างยิ่ง เพราะพระธรรมเทศนานี้ทำให้เห็นโทษของการปรุงแต่ง และคุณของการมีสติชัดเจน ขอพระองค์โปรดทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลาย ว่าเป็นภิกษุผู้มีกตัญญูที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระโอวาทเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น เวทนาทั้งปวงไม่ควรถือมั่น ผู้ใดเจริญสติเห็นเวทนาเป็นเพียงเวทนา ไม่ใช่ตัวตน ผู้นั้นย่อมพ้นจากลูกศรดอกที่สอง และจักถึงซึ่งความสงบระงับโดยแท้จริง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ลูกศรที่สองมิใช่ลูกศรไม้ที่แทงกาย หากแต่เป็นลูกศรแห่งใจ คืออวิชชาและตัณหา ที่ปรุงแต่งซ้ำเติมความเจ็บปวด บุคคลผู้มิได้สดับธรรม ย่อมถูกลูกศรทั้งสองยิงซ้ำซ้อน เมื่อกายถูกแทง เขาเจ็บกายแล้วแต่ใจยังปรุงแต่งว่า โอ้หอ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเกิดแก่เจ็บตายเช่นนี้ ด้วยความคิดนี้เองทำให้เวทนากายกลายเป็นเวทนาใจเพิ่มขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลูกศรดอกที่สองนี้ คือความเศร้าโศก ฟูมฟาย และความหลงผิดใช่หรือไม่ ใช่แล้วภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลไม่รู้ตามความจริง เขาย่อมร้องไห้คร่ำครวญ ยึดมั่นในสิ่งที่แปรปรวน เขาคิดปรุงแต่งว่า สิ่งนี้ของเรา สิ่งนี้เป็นเรา สิ่งนี้เป็นตัวตนของเรา ก็เพราะอวิชชาและตัณหานั่นเอง เป็นลูกศรดอกที่สองที่ทำร้ายใจตน เปรียบเหมือนชายผู้ถูกไฟลวกมือแล้วยิ่งกำมือแน่นด้วยความโกรธ ก็ยิ่งเจ็บปวด ถ้าเขาปล่อยมือออก ใช้น้ำชำระ กายย่อมเจ็บเพียงไฟลวก แต่ใจไม่ฟูมฟาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกก็ฉันนั้น ถูกไฟแห่งเวทนาลวก แต่ไม่ถูกไฟแห่งตัณหาลวกซ้ำ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ลูกศรดอกที่สองนี้เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ และดับได้ด้วยปัญญา ใช่หรือไม่ ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย เพราะเมื่อบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป เขาย่อมไม่ถือมั่นในเวทนา ดังนี้จึงไม่ถูกลูกศรดอกที่สองยิงซ้ำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาให้ดีว่า สุขเวทนาก็ไม่เที่ยง ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง เมื่อรู้ชัดตามความเป็นจริง ใจย่อมไม่เอนเอียงไปในสุขเวทนา ไม่สะทกสะท้านไปในทุกขเวทนา และไม่หลงไหลในอทุกขมสุขเวทนา ใจเช่นนี้แลย่อมเป็นอิสระจากลูกศรดอกที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โยมทั้งหลายที่ยังมิได้ฝึกตน เวลาเจ็บไข้ มักฟูมฟายว่า ทำไมกรรมต้องให้ข้าพเจ้าลำบากนักหนา นั่นคือเครื่องหมายแห่งลูกศรที่สองกระนั้นหรือ ใช่แล้ว ภิกษุทั้งหลาย เพราะบุคคลนั้นไม่ได้เห็นความจริงของกาย กายนี้เป็นของไม่เที่ยง มีการแตกสลายเป็นธรรมดา เขากลับหลงว่านี่คือเรา เมื่อกายเจ็บก็พลอยทุกข์ทั้งกายและใจ แต่ผู้เห็นกายตามความเป็นจริง ย่อมไม่หลงว่าเป็นเรา เขาจึงถูกลูกศรเพียงดอกเดียว เรากล่าวว่า การฝึกสติปัฏฐานทั้งสี่คือทางดับลูกศรที่สอง เพราะผู้มีสติย่อมระลึกได้ว่า กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม เขาเพียงรู้ว่าเจ็บ ไม่ได้ปรุงแต่งว่าเรากำลังเจ็บ เพียงรู้ว่าใจเศร้า ไม่ได้ปรุงแต่งว่าใจของเราเศร้า นี่คือหนทางแห่งอริยสาวก ผู้ถูกยิงเพียงลูกศรดอกเดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นที่ชัดแจ้งแล้วว่า ลูกศรดอกที่สอง คือความยึดมั่นอันเกิดจากอวิชชา ผู้ฝึกสติย่อมพ้นจากลูกศรนี้ได้ ข้าพระองค์ทั้งหลาย จักระลึกไว้มั่น และภาคเพียรเจริญสติ ไม่ให้ลูกศรที่สองยิงใจได้อีกต่อไป ดีแล้วภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสติ รู้เวทนาโดยแยบคาย เมื่อเวทนาเกิดขึ้น ก็รู้ว่าเกิดขึ้น เมื่อเวทนาดับไป ก็รู้ว่าดับไป ผู้ใดเห็นเวทนามีการเกิดดับ ย่อมเห็นธรรมทั้งปวงมีการเกิดดับ ผู้นั้นจักตัดลูกศรที่สองออกได้อย่างแท้จริง กายถูกยิง เป็นเรื่องธรรมดา ใจถูกยิง เพราะเรายอมให้มันยิง สติคือโล่ป้องกันลูกศรดอกที่สอง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การถูกยิงด้วยลูกศรดอกแรก คือเวทนาทางกาย อันเป็นธรรมดาของสัตว์โลก แต่ลูกศรดอกที่สอง คือความทุกข์ทางใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเป็นไปโดยจำเป็น ถ้าเธอทั้งหลายมีสติ ระลึกถึงเวทนาโดยแยบคาย ย่อมไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้ประเจิญ การระลึกถึงเวทนาโดยแยบคายเป็นอย่างไร โปรดทรงแสดงเพื่อความเจริญในธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อเวทนาใดเกิดขึ้น เขาย่อมรู้ชัดว่า สุขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเวทนานั้นยังดำรงอยู่ เขารู้ว่าสุขเวทนากำลังดำรงอยู่ เมื่อเวทนานั้นดับไป เขารู้ว่าสุขเวทนาดับไปแล้ว ในทำนองเดียวกัน เขารู้ชัดเมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้น ดำรงอยู่และดับไป เขารู้ชัดเมื่ออทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้น ดำรงอยู่และดับไป นี่แลภิกษุทั้งหลาย เรียกว่า เวทนานุปัสสนา การตามเห็นเวทนา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ประหนึ่งว่าผู้ปฏิบัติต้องยืนดูเวทนาเหมือนผู้ยืนดูแขกแปลกหน้า มิใช่เข้าไปผูกพัน ใช่หรือไม่ ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย เวทนาก็เหมือนแขกที่มาเยือน สุขเวทนาเป็นแขกที่มาแล้วก็ไป ทุกขเวทนาเป็นแขกที่มาแล้วก็ไป อทุกขมสุขเวทนาเป็นแขกที่มาแล้วก็ไป ผู้มีปัญญาเพียงจะรู้ว่าแขกมา ไม่ได้วิ่งตามแขก ไม่ได้ผลักแขกออก ดังนี้ใจย่อมไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง
ภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาให้ดีว่า สุขเวทนาอันยังประกอบด้วยกาม ย่อมเป็นที่ตั้งแห่งราคะ ทุกขเวทนาอันยังประกอบด้วยกาม ย่อมเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ อทุกขมสุขเวทนาอันยังประกอบด้วยกาม ย่อมเป็นที่ตั้งแห่งโมหะ แต่เมื่อใดที่ภิกษุเจริญสติในเวทนา เห็นเวทนาเป็นของไม่เที่ยง เมื่อนั้น ราคะ โทสะ และโมหะ ย่อมไม่อาจครอบงำใจได้ ใจย่อมเป็นอิสระจากลูกศรดอกที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โอวาทนี้ชัดเจนดุจแสงสว่าง เพราะปุถุชนทั้งหลาย ยามสุขก็มัวเมา ยามทุกข์ก็เศร้าโศก แต่ผู้มีสติย่อมรู้เพียงว่าสุขเกิดแล้ว ทุกข์เกิดแล้ว โดยไม่เพิ่มตัณหาขึ้นมา นี่แหละคือความต่างระหว่างผู้ถูกยิงด้วยลูกศรสองดอก กับผู้ถูกยิงเพียงดอกเดียว ภิกษุทั้งหลาย จะเราจักยกอุปมาให้เธอทั้งหลายฟัง เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีใจกล้า เผชิญฝนที่ตกลงมา ฝนตกกระทบกายเขาก็เป็นไปตามธรรมดา แต่ถ้าเขามัวโกรธฟ้าฝน บ่นเพ้อว่าทำไมต้องเปียก เขาก็ถูกฝนซ้ำทำร้ายใจตน ส่วนผู้มีสติ ย่อมรู้เพียงว่า ฝนตกแล้ว ใจไม่โกรธไม่บ่น ไม่ปรุงแต่ง เขาจึงถูกเพียงฝนกายไม่ได้ถูกฝนใจซ้ำเติม ดังนี้แล การตามเห็นเวทนาคือทางรอดจากลูกศรดอกที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การมีสติรู้เวทนาจึงเหมือนกับกางร่มป้องกันมิให้ฝนซึมเข้ามาในใจใช่หรือไม่ ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย สติเป็นดั่งเกราะกำบัง ผู้ไม่เจริญสติย่อมเหมือนเดินกลางฝนโดยปราศจากร่ม ถูกฝนสาดทั้งกายและใจ แต่ผู้มีสติย่อมถูกเพียงกายไม่ถูกใจซ้ำเติม ดังนี้แล การตามเห็นเวทนาคือทางรอดจากลูกศรดอกที่สอง เวทนาคือแขกที่มาแล้วก็ไป รู้แต่ไม่ยึดคือหัวใจของเวทนานุปัสสนา ผู้มีสติคือถูกยิงเพียงลูกศรดอกเดียว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สติและสมาธิ เป็นธรรมที่คุ้มครองใจ เพราะเมื่อใจตั้งมั่นด้วยสมาธิ ย่อมเป็นดังโล่ที่ป้องกันลูกศรดอกที่สอง มิให้แทงซ้ำเข้าไปในดวงใจ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การเจริญสมาธิภาวนา เกี่ยวเนื่องกับการไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สองอย่างไร โปรดทรงแสดงเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นเถิด
ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่ตั้งมั่น ย่อมหวั่นไหวต่อเวทนา เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้น ใจก็วิ่งเข้าหา เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้น ใจก็ผลักหนี เมื่ออทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้น ใจก็หลงติด นี่แหละ คือลูกศรดอกที่สองที่ทำร้ายใจผู้ไม่เจริญภาวนา แต่ผู้เจริญสมาธิภาวนา ใจตั้งมั่นเป็นกลาง สุขก็เพียงสุข ทุกข์ก็เพียงทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เพียงเท่านั้น ใจไม่เอ็นเอียง ไม่ปรุงแต่ง ดังนี้แล เขาย่อมไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้เปรียบประดุจว่า สมาธิเป็นเสาหลักที่ปักมั่น ใจจึงไม่ไหวตามลมแห่งเวทนา ใช่หรือไม่
ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือนบ้านที่มีเสาหลักมั่นคง ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยแรงลม จิตที่ตั้งมั่นด้วยสมาธิภาวนา ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยเวทนา แม้กายจะเจ็บป่วย แม้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้น ก็เป็นเพียงเวทนากาย มิได้กลายเป็นเวทนาใจ นี่คืออานิสงส์ของสมาธิภาวนา ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สมาธิภาวนามีสองประการคือ สมาธิเพื่อความสงบ สมถะ สมาธิเพื่อความรู้แจ้ง วิปัสสนา สมถะย่อมทำใจให้สงบ ไม่ถูกฟุ้งซ่านพัดพา วิปัสสนาย่อมทำใจให้เห็นความจริง ไม่ถูกอวิชชาปิดบัง ทั้งสองนี้ร่วมกันเป็นโล่ป้องกันลูกศรดอกที่สอง
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าภิกษุเจริญสมาธิภาวนา เพียงเพื่อความสงบ จะพอเพียงต่อการพ้นจากลูกศรดอกที่สองหรือไม่
ภิกษุทั้งหลาย
ความสงบเพียงอย่างเดียว ย่อมทำให้ใจไม่หวั่นไหวชั่วคราว แต่หากขาดปัญญา ใจก็อาจถูกยิงด้วยลูกศรแห่งตัณหาอีก ดังนั้น เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิคู่กับปัญญา สมาธิเป็นดั่งพื้นดินมั่นคง ปัญญาเป็นดั่งดวงตาที่เห็น เมื่อมีทั้งสอง ใจจึงปลอดภัยจากลูกศรดอกที่สองอย่างแท้จริง เราจะยกอุปมาให้เธอทั้งหลายฟัง เปรียบเหมือนบุรุษเดินทางกลางพายุ หากเขามีเกราะป้องกัน และมีตะเกียงส่องสว่าง เขาย่อมเดินไปได้โดยไม่หลงทาง เกราะป้องกันคือสมาธิภาวนา ตะเกียงส่องสว่าง คือปัญญา ผู้มีทั้งสอง ย่อมปลอดพ้นจากการถูกพายุคือเวทนาซัดส่าย นี่แหละภิกษุทั้งหลาย คือวิถีแห่งอริยสาวก
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โอวาทนี้แจ่มชัดประหนึ่งสายน้ำเย็นดับไฟ ข้าพระองค์ทั้งหลายจักภาคเพียรเจริญสมาธิภาวนา ร่วมกับการเจริญปัญญา เพื่อไม่ให้ใจนี้ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สองอีกต่อไป
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดฝึกใจให้มั่น ผู้ใดย่อมตามเห็นเวทนาอย่างแยบคาย ผู้นั้นย่อมรู้ชัดว่า เวทนาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ด้วยอุบายนี้แล ลูกศรดอกที่สองย่อมไม่เกิดแก่เขา ใจย่อมเป็นอิสระ เป็นกลาง สงบเย็น สมาธิ เท่ากับโล่คุ้มกัน ปัญญา เท่ากับดวงตาส่องทาง เมื่อสมาธิบวกปัญญารวมกัน ใจไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับธรรม รู้ชัดเวทนา รู้ชัดการเกิดการดับของเวทนา ไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง เรากล่าวว่า ผลแห่งความเป็นเช่นนี้ มีอานิสงส์ใหญ่หลวงนัก
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อานิสงส์เช่นไรเล่า โปรดทรงแสดงให้แจ่มแจ้ง เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีกำลังใจในการภาวนา
ภิกษุทั้งหลาย ผู้ไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง ย่อมมีจิตเป็นอิสระจากความฟุ้งซ่าน
เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้น เขาย่อมไม่มัวเมา เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้น เขาย่อมไม่หดหู่ เมื่ออทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้น เขาย่อมไม่หลงติด ใจของเขาย่อมเป็นกลาง มั่นคง สงบเย็น นี่แหละคืออานิสงส์เบื้องต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ที่ยิ่งไปกว่านั้น คือการทำให้เกิดปัญญา เพราะผู้เห็นเวทนาเป็นของเกิดดับ ย่อมเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป เขาย่อมเห็นไตรลักษณ์ในเวทนา เห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ด้วยปัญญานี้ เขาย่อมคลายความกำหนัดในเวทนา สิ้นความยึดมั่นถือมั่น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เพียงการไม่ปรุงแต่งต่อเวทนา ก็สามารถเปิดประตูสู่ปัญญาได้ เปรียบเสมือนการดับไฟที่โหมอยู่ ด้วยเพียงหยาดน้ำแห่งสติ
ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย เราเรียกสิ่งนี้ว่า ทางพ้นจากทุกข์ ผู้ใดไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง ผู้นั้นย่อมไม่ถูกตัณหาโอบรัด ไม่ถูกอวิชชาครอบงำ เมื่อใจเป็นอิสระจากเวทนา ใจก็เป็นอิสระจากสังสารวัฏ ภิกษุทั้งหลาย เราจักยกอุปมาให้ฟัง เปรียบเหมือนบุรุษผู้ตกลงไปในโคลนตม ถ้าเขาฟูมฟายดิ้นรนสเปะสปะ โคลนยิ่งซึมลึกและดูดรั้งเขาไว้ แต่วินยุชนย่อมหยุด ตั้งสติ วางแผนก้าวขึ้นทีละก้าว เขาย่อมออกจากโคลนตมได้ ดุจเดียวกัน ปุถุชนถูกลูกศรที่สองดูดรั้ง แต่ผู้มีสติย่อมก้าวพ้นออกมา
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ฟังย่อมเบาใจนัก เพราะความจริงนี้ทำให้เห็นว่า แม้จะหนีทุกข์กายไม่ได้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ใจ ดังนี้แล้ว ชีวิตก็ยังมีหนทางสว่าง แม้ในความมืดแห่งโรคภัยและชรา
ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเจริญสติในเวทนา ไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง ผู้นั้นย่อมเป็นผู้เบากาย เบาใจ เมื่อการใกล้ตายมาถึง เขาย่อมไม่ฟูมฟาย ไม่เศร้าโศก เพราะเขาได้ฝึกตนไว้แล้ว ไม่ให้ใจถูกยิงด้วยลูกศรแห่งตัณหา เรากล่าวว่า บุคคลเช่นนี้ย่อมเข้าถึงสุคติ มีทางไปสู่ความพ้นทุกข์ในเบื้องหน้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โอวาทนี้เป็นดังประทีปส่องทาง ข้าพระองค์ทั้งหลายจักตั้งใจภาวนา ไม่ให้ใจถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สองอีกต่อไป ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่าเป็นภิกษุผู้มีกตัญญูด้วยเถิด ดีก็แล้วภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเจริญสติในกาย เวทนา จิต ธรรม จงรู้ชัดว่าเวทนาเกิดแล้วดับไป เมื่อรู้ดังนี้ ย่อมพ้นจากลูกศรดอกที่สอง เมื่อพ้นจากลูกศรดอกที่สอง ย่อมถึงความสงบระงับอันยิ่ง ผู้ไม่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง เท่ากับใจสงบไม่หวั่นไหว อานิสงส์เท่ากับเบากาย เบาใจ เห็นความจริง ปัญญาเกิด เมื่อถึงบั้นปลายชีวิต เท่ากับไม่เศร้าโศก ไม่หวาดกลัว พร้อมก้าวสู่สุคติ เราอาจหนีลูกศรดอกแรกไม่ได้ เพราะกายนี้ย่อมแก่ เจ็บ และแตกดับ แต่เราเลือกได้ว่า จะให้ใจถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สองหรือไม่ สติคือคำตอบ เมื่อมีสติ เราก็เป็นอิสระแม้ท่ามกลางความเจ็บปวด